สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็พบกันอีกครั้งกับการทำไพ่ pick a card นะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ท่านผู้ชมได้แนะนำอาจารย์มานะคะหัวข้อวันนี้นะคะก็คือนะคะ ที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำเขาจะได้รับความเจ็บช้ำนั้นบ้างไหมนะคะนี่เป็นหัวข้อที่ท่านผู้ชมแนะนำมานะคะ ที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำเขาจะได้รับความเจ็บช้ำนั้น กลับไปไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาแล้วที่ เห็นหน้าไพ่อยู่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็ ชอบไพ่ชุดไหนที่มีความรู้สึกแบบดึงดูด กับความรู้สึกของท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยนะคะก็จะมีนะคะนี่คือชุดที่1นะคะชุดที่2นะคะแล้วก็ชุดที่3ชุดที่4ค่ะ นะคะทำการเลือกได้เลยค่ะ โอเคนะคะอาจารย์เลื่อนชุดที่4ชุดที่3ชุดที่2ค่ะออกมาก่อนนะเราจะมาดูชุดที่1กันนะคะว่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะในหัวข้อนี้นะคะ ไพ่ Eight of Coin 1เหรียญนะคะ ไพ่ Star ไพ่8ดาบ ไพ่8เหรียญ ไพ่5ดาบค่ะ3เหรียญ4เหรียญ แล้วก็ไพ่ ราชินีไม้นะคะส่วน ไพ่นี้เดี๋ยวเปิดทีหลังนะคะอันนี้จะ เป็นไพ่ที่จะไปขยายเรื่องอีกทีนึงนะคะ ไพ่นะคะ1เหรียญนะคะ เป็นภาพคน ชูกล้ามซิกแพคเลยนะ มองดูไพ่แบบนี้นะคะคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงหรือ เป็นคนที่ มีหน้าตาดีถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นพวกนักกีฬา นะคะหรือบุคลิกเหมือนพวกทหารตำรวจนะเป็นคนที่แบบรูปร่างดีอะนะคะเป็นคนที่ใครเห็นใครแบบประทับใจในหน้าตาในชื่อเสียงสตาร์ในความสำเร็จของเขานะคะ ก็เหมือนเขาดูดีโปรไฟล์ดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่8ดาบ8เหรียญขยายนะคะ คือเหมือนกับท่านที่เลือกชุดที่1เนี่ยอาจารย์มองว่า ท่านก็อาจจะยังเจ็บปวดในความ ทรงจำเก่าๆอยู่นะคะ8ดาบมันยังเหมือนกับ อาจจะเพิ่งโดน เท ไปไม่นานก็ได้นะคะท่านที่เลือกชุดที่1บางท่านเนาะก็ยังเจ็บปวดกับสภาวะ ความรักความสัมพันธ์อยู่แต่อาจารย์มองท่านก็มีความเข้มแข็ง เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีไพ่8เหรียญ ราชินีไม้นะคะหรือไพ่4เหรียญอย่างเงี้ยแปลว่าท่านก็ พยายามที่จะตัดใจหรือพยายามที่จะกลับมาในจุดของตัวเองพยายามที่จะ เหมือนกับปกป้องตัวเองแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้ดีๆที่เกิดขึ้นในอนาคตของท่านเหมือนกันนะคะ ต่อให้คนนั้นอาจจะมองภาพลักษณ์เขาดีหรือที่ผ่านมาก็อาจจะเหมือนกับประทับใจ ซึ่งกันและกันแต่แล้วดวงชะตาชีวิตก็พลิกผันนะคะไพ่5ดาบกับ3เหรียญอาจจะมีเรื่องของ ความไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยนะคะ5ดาบ เห็นไหมคะว่าเป็นภาพคน3คนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นลักษณะไพ่ก็เป็นเรื่องของมือที่3นั่นแหละค่ะที่เข้ามาวุ่นวายทำให้ ความสัมพันธ์ของท่านกับเขาต้องจบลงนะคะไพ่สตาร์ถูกเทนะคะเพราะเขาเองก็เหมือนกับเย่อหยิ่งจองหองพอสมควรในตัวเขาอะนะคะ ค่ะเรามาดูไพ่ขยายเพิ่มนะคะ ว่าเขานะคะอันนี้จะเป็นไพ่ที่จะตอบในคำถามที่ เราตั้งไว้นะคะว่าเขาคนนั้นทำให้ เราเจ็บเขาจะได้รับความเจ็บ ช้ำเหมือนเราไหมนะคะอันนี้เรามาเปิดดูไพ่คำตอบกันนะคะ เป็นไพ่ พระขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นไพ่ออราเคิลเป็นคำตอบนะคะโอเคค่ะ อาจารย์มองนะคะอะไรก็ตามคนเราเนาะทำเหมือนกับไพ่จะบอกว่าทำดีย่อมได้ดีเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเหมือนเราได้ยินคำพูดคำนี้อยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองก็ยังเป็นผลกรรมผลบุญอะไรก็ตามที่ทำใครเจ็บช้ำน้ำใจสิ่งนั้นก็ต้องเหมือนกับสะท้อนกลับ ไปหาคนคนนั้นอย่างแน่นอนเห็นไหมคะหน้าไพ่ นะคะเหมือนเขาอาจจะทุกข์ ถูกเทถูกทิ้งได้เหมือนกันนะคะเป็นลักษณะคน นั่ง เศร้าๆบรรยากาศแบบ ดาวตกด้วยนะคะเหมือนกับชีวิตก็เริ่มที่จะดาวลงก็ได้นะคะตกต่ำลงนะคะแล้วเป็นไพ่นี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ความไม่จริงใจเขาก็อาจจะโดนหลอกโดนเทนะคะได้รับ พลังนั้นกลับไปในสิ่งที่ ตัวเองทำกับคนอื่นนะคะ แล้วอาจารย์มองเขาอาจจะสำนึกผิดก็ได้ไพ่พระขึ้นมา บางคนก็อาจจะสำนึกผิดถึงขั้นไปบวชหรือปฏิบัติธรรม ปีกวิเวกไปเลยก็ได้นะคะ อาจารย์มองเขาต้องได้รับกรรมอย่างนั้นอย่างแน่นอน เพราะว่า เขาเรียกว่าทำร้ายจิตใจเนี่ยทำร้ายจิตใจท่านผู้ชม ที่เลือกชุดที่1นะคะ เหมือนเขาเคยมั่นใจในตัวเองว่าเขาโดดเด่นเขามีดีโน่นนี่นั่น อาจจะบอกว่าตัวเองเป็นดาวค้างฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่นั่น มันไม่ได้จีรังยั่งยืนเมื่อไหร่ก็ตาม นะคะ สิ่งต่างๆนะคะ เมื่อ คล้ายๆกับพลังบุญที่ตัวเองทำหรืออะไร มันถึงเวลาที่ ถ้าคนเราไม่ทำบุญเพิ่มพลังบุญก็หมดได้นะคะ กรรมก็จะ เข้ามาแทนที่นะ อาจารย์มองเขาจะได้รับในสิ่งที่ เขาทำให้คนอื่นเจ็บช้ำนั่นเองนะคะ มาดูไพ่คำแนะนำนะคะ นี่เป็นไพ่คำแนะนำนะคะสำหรับท่านที่เลือกชุดที่1ค่ะ ไพ่จะบอกว่าเหมือน หมายเลข59นะไพ่รูปองค์พระพรหมนะ อาจจะบอกให้ท่านผู้ชมนะ เหมือนกับยึดมั่น ในความดีหรือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ อาจจะไปไหว้ขอพรกับพระพรหมที่เอราวัณหรือที่ไหนก็ได้ที่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีองค์พระพรหม ที่ใกล้บ้านท่านนะคะ แล้วก็ไพ่จะบอกว่า see only love นะคะ ก็เหมือนกับให้ท่านเนี่ย ยังคิดว่าความรักที่ดีๆก็มียังเป็นรักที่มีค่าจะเกิดขึ้นในใจท่านผู้ชมได้ คือให้มองโลก หรือมองความรักในแง่บวกบ้าง ถึงแม้ว่านะ ท่านอาจจะผ่านความเจ็บปวดนะคะ อย่างหนักแหละไพ่8ดาบเนี่ยเหมือนมืด8ด้านในชีวิตมาก่อน แต่ตอนนี้อาจารย์มองท่านผู้ชมเข้มแข็งขึ้นแล้วนะ มี8เหรียญราชินีไม้ และไพ่ก็ยังแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยปล่อยวางก็ได้นะคะ เพราะอันนี้ก็แปลถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังบุญหมายเลข59นะคะ แล้วก็ การมองมีวิสัยทัศน์ที่ดีในเรื่องของความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ดีสักวันหนึ่งท่านจะ เจอคนที่ดีและก็ได้ครอบครองหัวใจดวงนั้นได้เหมือนกันนะคะ นี่คือไพ่นางฟ้าบอกนะคะ นี่ไพ่เป็นไพ่คำแนะนำจากไพ่นางฟ้าด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราจบ ชุดที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยชุดที่2ไปเลยนะคะ ไพ่ขึ้น4ดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบ ราชาเหรียญ10ถ้วย ไพ่พระสังฆราชไพ่ สี่ไม้ ไพ่ เจ็ดดาบนะคะแล้วก็ ไพ่10ถ้วยนะคะพลังงานไพ่ที่ขึ้นเนี่ยนะคะไพ่สี่ดาบแน่นอนค่ะ อาจารย์มองแหละท่านก็เจ็บปวด ดาบทิ่มแทงทะลุเห็นไหมคะทิ่มแทงทะลุไปเลยอย่างเงี้ยคือการที่ มันเหมือนกับ เรายังไม่ได้ เข้มแข็งมากพอในตอนนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะไพ่ Page of Swords ก็อาจจะยังเหมือนกับ เหมือนยังรออะไรบางอย่างอยู่อาจารย์มองท่านที่เลือกชุดที่2เหมือนยังรอข่าวคราวเขา ยังอยากที่จะให้เขากลับมาในจุดที่ท่านผู้ชมเคยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วนะ10ถ้วยกับ ราชาถ้วยท่านกับเขาอาจจะ ถึงขั้นแต่งงานกันบางคู่นะคะบางท่านเนาะหรือใช้ชีวิตร่วมกันแบบมีความสุขเห็นค่าซึ่งกันและกันมากอะไรประมาณนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งนั้น มันได้ สะท้อนกลับมาที่ทำให้ท่านลืมไม่ได้และยังเจ็บปวดอยู่นะคะ ทั้งที่ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาพยายามที่จะปล่อยวางแล้วหรือพยายามที่จะ เหมือนกับ เขาเรียกว่าใช้ธรรมะก็ได้นะคะเยียวยาตัวเองในสิ่งที่มันเจ็บปวดอยู่ตอนนี้นะคะแต่ท่านก็อาจจะเห็นเหมือนกับภาพบาดตาบาดใจอะนะคะ สี่ ไม้เท้าเนี่ยอาจจะเป็นภาพหญิงกับหญิงคือความรักเป็นได้หลาย อย่างนะคะไม่ว่าจะหญิงกับหญิงชายกับชายหญิงชายชายหญิงก็ว่ากันไปนะคะในความรักนั้นท่านก็อาจจะไปเห็นภาพเนี้ย10ถ้วยกับ4ไม้นะคะ7ดาบที่เขาเหมือน ละทิ้งท่านไปแบบเหมือนกับ เหมือนไม่ใยดีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับไปมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะคะไพ่จะขึ้นประมาณนี้อยู่นะคะท่านก็ยังมีความรู้สึกยังอาจจะยังคิดถึงเขาอยู่นะคะอาจารย์มองนะ แล้วก็เหมือนคิดก็ยังเหมือนรอโอกาสอะไรไป ที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ เรามาดูไพ่คำตอบนะคะแล้วเขาล่ะจะเป็นยังไงเขาจะเจ็บช้ำเหมือนที่ท่านผู้ชมที่เลือกกองที่2นี่โดนหรือเปล่านะคะ เป็นไพ่พระอีกแล้วนะคะเป็นไพ่พระก็แปลว่าเหมือนกับใช้ธรรมะจริงๆนะคะใช้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้ธรรมะ เยียวยานะคะ แน่นอนละขึ้นไพ่อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องโดนเหมือนกันนะคะแต่อาจจะช้าเนาะ หยอดกระปุกทีละเหรียญนี่กว่าจะเต็มกระปุกก็ใช้เวลาเพราะนั้นเขาอาจจะยังมีพลังบุญอยู่เหมือนกันนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจารย์มองเลยว่าอาจจะล่าช้าสักนิดนึงในผลกรรมนะคะเพราะว่า เขาอาจจะช่วง ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญ นะคะชอบทำบุญ ท่านก็น่าจะเคยไปทำบุญร่วมกันกับเขาด้วยแหละนะคะ ท่านก็จะเห็นแหละว่าในส่วนดีเขาก็มีเนาะอย่าง10ถ้วยกับราชาเหรียญท่านถึงยังเหมือนกับยังคิดถึงยังห่วงหาอาทรเขาอยู่ นะคะแต่ท่านก็แค่อยากรู้แต่ไม่ได้ไปแช่งชักหักกระดูกใครหรอกดูแล้วนะคะท่านก็แค่อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาทำเราเจ็บสักขนาดนี้ เขาทำไมไม่นึกถึง ตอนที่รักกันบ้างนะตอนที่ดีต่อกันน่ะตอนที่ ชี้นกเป็นนกอะเนาะ ตอนนั้นแต่ทำไมลืมกันได้ ทำลาย จิตใจกันได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะเหมือนท่านก็จะยังเสียใจอยู่นั่นแหละค่ะเพราะไพ่ก็จะสรุปแหละว่าความดีเนี่ยบางครั้งคนเราก็ยังมีพลังความดีบุญเก่าอย่างเงี้ย ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น อาจารย์มองเขาอาจจะมีโดนหักหลังเพราะไพ่นี้แปลว่าสามเศร้าได้ด้วยเห็นไหมคน3คนนะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี้ย สักวันหนึ่งเขาก็จะโดน ตีมุมกลับนะคะถ้าท่านเป็นหญิงท่านเป็นชายต้องตีมุมกลับว่า มันใช้เวลานิดนึงกว่า พลัง ของ สิ่งที่เขาทำไม่ดีกับใคร ก็ตามที่จะสะท้อนกลับไปหาเขาเนี่ยอาจจะช้าเพราะเขามีพลังบุญเก่านั่นเองนะคะแต่สักวันเขาจะต้องได้ รับผลกรรมอย่างแน่นอนนะคะถ้าอาจารย์มองนะ เพราะไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่าการพัดพรากได้กับใครใหม่ๆที่คนนั้นเทเขาเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นสามเศร้าแต่แค่เงื่อนไขการหยอดกระปุกทีละเหรียญเนี่ยคือมันช้านั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำสำหรับท่านที่เลือก ชุดที่2กันนะคะดูไพ่คำแนะนำนะคะ โอเคค่ะไพ่จะบอกว่า อันนี้คือพลังความโกรธนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้จะตรงข้ามเลยเป็นพลังธาตุน้ำ The Ocean ก็เหมือนกับทะเลมหาสมุทรใช่ไหมคะ พลังธาตุน้ำเนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นสิ่งที่ ก่อเกิดของสรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่เหมือนจะแนะนำให้ท่าน ดับความโกรธด้วยความแบบ ความเย็นนะคะความเย็นความจิตใจที่สูงส่งหรือกว้างที่ท่านมีอยู่แล้วนะคะอาจารย์มองไม่งั้นไพ่จะไม่ได้ขึ้นไพ่พระเพราะอาจารย์มองท่านกับเขาก็เคยทำบุญร่วมกันอาจจะเคยมีสิ่งดีๆร่วมกันแล้วไพ่ก็จะบอกว่าสักวันเถอะอะไรประมาณนี้ใครที่เนี่ยเห็นไหมคะถึงแม้จะล่าช้าถ้าเขาทำไม่ดีสักวันเขาก็ต้องได้สิ่งที่ไม่ดีกลับไปเขาสักวันแต่เพียงแต่ว่าถ้า ไพ่จะแนะนำให้ท่านน่ะ ดับพลังโกรธไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไป เกลียดอะไรใคร ให้เอาพลังธาตุน้ำหรือความใจเย็นหรือความ ที่ เห็นว่าตัวเองก็มีคุณค่านั่นแหละค่ะ เพราะน้ำเนี่ยมีคุณค่ากับ ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ถ้าขาดน้ำก็อยู่ไม่ได้ นะคะ ต้นไม้ เจริญเติบโตได้ก็ต้องใช้น้ำ หรือแม้กระทั่งคนเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำก็ไม่สามารถอยู่ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้นะคะ คือไพ่แนะนำให้ ท่านน่ะใช้พลังความ จิตใจดีเหมือนแม่น้ำนั่นแหละ เข้ามาเยียวยาตัวเองแล้วสักวันท่านจะดีขึ้น ท่านจะรู้เลยว่าท่านเหมือนนางฟ้าเทวดาก็ได้ ไพ่ใบนี้เห็นไหมเป็นรูปนางฟ้าหรือเทวดาองค์หนึ่งเนี่ย ท่านจะมีความสุขกับสิ่งที่ ท่านเป็น ที่ท่านสามารถดับอารมณ์ อันนี้ได้แล้วท่านจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อด้วยชุดที่3นะคะ เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ เป็นไพ่รักซ้อนการสวมหน้ากาก เห็นหน้ากากนะคะ ไพ่ค่อนข้างแรงเนาะ เป็นไพ่เดท เป็นรูปงูอสรพิษนะคะ แล้วก็5ดาบ 5ถ้วย The Magician อัศวินเหรียญ 9ดาบ แล้วก็5ไม้เท้านะคะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นพลังงานแบบนี้อาจารย์มองว่า คือเหมือนคนคนนี้นะคะ เขา ก็คือสวมหน้ากากเข้าหาท่านนั่นแหละค่ะ ก็ เหมือน ทำตัวแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าอาจารย์มองเหมือนเขายัง5ดาบชุดนี้เหมือนลอยหน้าลอยตา ไม่คิดว่าตัวเองผิดที่ทำให้คนนึงต้องเหมือนกับ เสียใจมากเหมือน ท่านแบบเจ็บปวดจริงๆนะคะ ไพ่เดทเนี่ยท่านอาจจะเจ็บปวดถึงขั้นแบบ เหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคคิดบางท่านโทษทีนะคะ บางคนเคยคิดอยากจะทำร้ายตัวเองแต่แล้ว ท่านก็ยังมีพลังบุญอยู่แหละ The Magician ก็ยังสามารถทำตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ อัศวินเหรียญเป็นรูปคนดับเพลิงนะคะ ก็คือมีพลังที่สามารถที่จะ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้อยู่ถึงแม้ว่าความอ่อนแอนั้นเคยเกาะกินใจท่านน่ะ ไพ่เก้าดาบนะคะ นั่งเอามือปิดหน้าตัวเองเหมือนคิดว่าฉันไม่อยากอยู่ต่อไปแล้ว ฉันไม่อยากรับรู้อะไรสิ่งใดๆทั้งสิ้นทั้งรักทั้งแค้นทั้งโกรธนะคะ ไพ่เดทเนี่ยคือท่านมีอาการแบบนั้นความวุ่นวายในชีวิต อาจารย์มอง มันได้จบไปแล้วแหละนะ ไพ่เดทมันได้สิ้นสุดนะคะ 5ถ้วยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะ ไม่สามารถที่จะ กลับมาเนียนเหมือนเดิมได้อาจารย์มองความรักเนี่ยมันเหมือนล่มไปแล้ว แล้วดูเขาก็เหมือนไม่ค่อยจะยี่หละสักเท่าไหร่จากหน้าไพ่ นะคะเรามาดูนะคะว่า คนคนนี้ที่เขาเหมือนทำตัวได้ขนาดนี้เลยนะไอ้ห้าดาบลอยหน้าลอยตาเลยนะอาจารย์มองนะคะ จึงทำให้ท่านค่อนข้างโกรธมากเป็นแบบ เขาเรียกว่า เหมือนกับไม่เผาผีกันเลยแหละไพ่ใบนี้นะคะเหมือนท่านน่ะฝังใจตรงจุดนี้นะคะ เรามาดูว่าเขาจะได้รับผลละกรรมอะไรขนาดไหนนะคะ เป็นไพ่ถูกตีกลางหัวใจละนะคะ นี่จะเป็นไพ่คำตอบนะคะ โอเคค่ะอาจารย์มองแน่นอนค่ะเขา ได้รับความเจ็บปวดสะท้อนกลับแน่นอนถูกตีใจหัวใจ นะเลือดไหลอาบละอะไรประมาณนี้นะคะจากหน้าไพ่ก็คือเจ็บปวดทรมาน นะคะนี่คือ ภาพที่มันเหมือนกับ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับเขาเขาเจ็บปวดจนกระทั่ง สักวันหนึ่งเหมือนเขาอยากกลับมาคืนดีกับท่านเหมือนกันนะอยู่ที่ท่านนะ ท่านผู้ชมที่เลือกกองที่3เนี่ยจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า นะคะไพ่อย่างนี้แปลว่าการ เกี่ยวก้อยอ่ะการเครื่องหมายรีเทิร์นอ่ะ นะคะ มันเหมือนกับเขาอ่ะ อยากจะกลับมาขอ ปรับความเข้าใจขอคืนดีเหมือนกันนะในสิ่งที่อาจจะทำร้ายท่านผู้ชมอ่ะ นะคะซึ่งเจ็บปวดมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยไม่แน่ใจแหละท่านจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าแบบนี้นะคะเพราะเหมือนไพ่นี้จะออกค่อนข้างแรง ในระดับดีกรีของความโกรธนะอาจารย์มองความโกรธที่ท่านมีต่อเขาอ่ะมันแรงไพ่ใบนี้นะคะ แต่เขาเหมือนก็ยังมี ใจที่อยากจะกลับนะคะอาจารย์มองอย่างนั้นนะทีนี้ไพ่นี้จะเป็นไพ่คำแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่เลือกชุดที่3ค่ะ นี่ไงไพ่เขาไม่ได้บอกให้ท่านผู้ชมกลับไปแล้วดิ นะคะหมายเลข23เป็นลักษณะของการที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไพ่ change in direction ด้วยนะคะเหมือนไพ่นางฟ้าเขาจะบอกว่าให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้การไปเจอสิ่งใหม่ๆเห็นไหมคะท่านจะเจอใครที่ถูกใจอาจจะเจอบนรถไฟฟ้าก็ได้ นะคะเนี่ยประมาณเนี้ยท่านเปลี่ยนเป้าหมายได้เลยแล้วท่านจะเจอ ใครที่ใช่23เลข23เป็นคู่เสน่หาเป็นคู่ที่ เห็นแล้วปิ๊งกันเลยอย่างเงี้ยท่านมีโอกาสจะเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านก็ ตัดใจไปได้เลยนะคะมองดูจะเป็นประมาณนั้นนะคะนี่คือสำหรับท่านที่เลือกชุดที่3อาจารย์จะอ่านจากที่หน้าไพ่ขึ้นมานะคะโอเคค่ะเราต่อด้วยชุดที่4ค่ะ เป็นไพ่ Page of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่เก้าไม้ ไพ่อัศวินถ้วย ดูพลังงานไพ่ว่ายังไงเนาะ 6 ดาบ ไพ่เดทอีกแล้วนะคะ ไพ่2เหรียญ แล้วก็ไพ่10ไม้เท้าค่ะ อาจารย์เปิดหมดไปเลยก็ได้นะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะ เป็นคำตอบว่าเขาจะได้รับผลกรรมนั้นไหม โอเค นี่เป็นไพ่คำแนะนำนะคะ โอเค ไพ่คำแนะนำดีมากเลยค่ะ หน้าไพ่นะคะ Palace of Cup เนี่ย อาจารย์มองเป็นไพ่ที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่ ท่านกับเขาอ่ะ น่าจะเคยตั้ง เขาเรียกตั้งความหวังก็ได้นะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ หรือเคยสาบาน หรือเคย เหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานไปขอพร อะไรร่วมกันมาสักอย่างเนี่ยนะคะ ในการที่จะมีชีวิตมีอนาคตร่วมกัน การสร้าง อาณาจักรนะคะ Palace of Cup อาณาจักร ไม่ว่าจะน้อยจะใหญ่ ก็คือเป็นอาณาจักรที่ท่านคิดว่าท่านจะมีชีวิต อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะนะคะ ความผูกพันเก้าไม้เท้านะคะ อัศวินถ้วย ที่มองถึงความสุข ที่จะสร้างอนาคตร่วมกันอยู่เหมือนกัน แต่แล้วนะคะ ไพ่ มันก็ไม่จีรังยั่งยืน เพราะมันขึ้นไพ่เดทนะคะ ไพ่6ดาบเนี่ย ก็อาจจะแปลว่าเหมือนเป็นลักษณะที่เขาอาจจะไปมีใครคนอื่นนั่นแหละค่ะ ไพ่วันนี้เขาเหมือนกับ เป็นเครื่องร่อนนะ อันนี้เป็นเครื่องร่อน บอลลูนอะไรประมาณนั้น คือการมูฟ การเปลี่ยนแปลงไปจากชีวิต ของท่านผู้ชมล่ะ ไพ่เดทก็เลยจบความสัมพันธ์ไปนะคะ ถึงแม้ว่า อาจารย์มองท่านผู้ชมก็เหมือนกับยังผูกพันอยู่นะคะ ไพ่10ไม้เนี่ยนะคะ ยังผูกพันอยู่2เหรียญยังคิด ยังมีความคิดน่ะ เหมือนกับ เขาอาจจะกลับมาก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ ที่เขาจบไป เขาอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาง้อหรืออะไรประมาณนี้นะ อาจารย์มองเหมือนท่านผู้ชมยังมีใจ คำว่า10ไม้เนี่ยมันคือความผูกพัน ความที่หอบ ไม่เท้าไว้ ทั้งหมดก็คือไม่อยากสูญเสียเข้าไป ก็ยังเป็นอยู่ คือ ราชินีพระจันทร์กับ Palace of คือความผูกพันที่รักกันมาก่อนมากมายนะคะ พอมาเจอแบบ กระทันหันแบบเดทแบบจบความสัมพันธ์แบบฉับพลันน่ะ ก็อาจจะยังทำใจไม่ได้นะ อาจารย์มองท่านที่เลือก ชุดที่4เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาประมาณนี้อยู่นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูไพ่คำตอบว่าไอ้ที่เขาทำเราเจ็บปวดขนาดเนี้ยนะ แล้วเขาเป็นยังไงเขาจะได้รับกรรมนั้นไหมนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ช่วงแรกเขาก็อาจจะเหมือนยังดีกันเหมือนดูแลกับคนคนนั้นอยู่นะคะ แต่ไพ่ใบนี้จะมองถึงใครก็ตามที่ทำอะไรไว้เนี่ย นะคะ เหมือนเขาก็จะต้องโดนนะคะ ไพ่สองใบเนี่ย เห็นไหมคะ ลับหลังเนี่ย มีการทำอะไรลับหลังเนี่ย ก็ประมาณนั้น และเขาจะทุกข์ถึงขั้นแบบคอยที่จะ ติดตามคนคนนั้นของเขาเหมือนที่ มันสะท้อนกลับอะนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับท่าน เขาก็ต้องได้รับสิ่งนั้น เขาจะเจ็บปวด เพราะเขาอาจจะไปหลงไหลในสิ่งนั้น แล้วถอนตัวไม่ขึ้น ผูกพัน ผูกมัดอย่างเงี้ย หลงไหลผูกมัด ทั้งที่คนนั้นอาจจะเหมือนกับนอกใจเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็พยายามที่จะตามสะกดรอยตามเนี่ย มันจะกลายเป็นกรรมที่เขาทุกข์ที่จะต้องมีพฤติกรรมแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ การนั่งบนหนามที่มันเจ็บปวด เขาก็จะได้รับพลังงานของความเจ็บปวดนั้น กลับไปนะคะ นี่คือที่ไพ่อ่านมาได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไพ่แนะนำท่านที่เลือก ชุดที่4ว่ายังไงนะคะ อาจารย์มองไพ่สวยงาม หมายเลข14ขึ้นมา เหมือนเป็นพลังไพ่จักรพรรดินะคะ จักรพรรดิความยิ่งใหญ่ ไพ่จะบอกให้ท่านดึงดูดพลังสิ่งดีๆคิดบวก แบบยิ้มแย้มแจ่มใสมองโลกให้มัน สวยงามเข้าไว้อะไรประมาณนี้นะ เน้นเลย เน้นเรื่องเงินเรื่องทรัพย์เรื่องของความสำเร็จในเรื่องงานเรื่องหน้าที่การงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Steady progress ก็เหมือนกับมีการพัฒนาหรือการ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะ นางฟ้าจะบอกนะ นางฟ้าจะให้โอกาสท่านนะ นางฟ้า3องค์น้อยๆนะ นางฟ้าองค์น้อยๆนะคะ จะให้พลังงานเหมือนกับ ที่ดีๆ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองอ่ะ progress แปลว่าความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมเงินเต็มเลย เพราะฉะนั้นก็คือให้คิดบวกนั่นแหละค่ะ ให้คิดถึงความสำเร็จของตัวเอง อย่าเพิ่งไปโฟกัสในเรื่องของความรักมากมายนะ ตอนนี้ก็ ปล่อยวางไปเลย แล้วก็ไปคิดเรื่องอื่นแล้ว เมื่อเกิดพลังงานแห่งความสำเร็จเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์เรื่องหน้าที่การงาน เชื่อไหมคะ อาจารย์มองคนเราเมื่อมีพลังพวกนี้ เรื่องของความรักดีๆมันจะวิ่งเข้ามาเอง นะคะ มันจะเข้ามาเองจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ อาจารย์เชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะว่าเป็นไปได้สูงค่ะ ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปของอาจารย์จงประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ มุ่งหวังปรารถนานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ